ดวงชะตาวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการงานและการเงิน มีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสในการก้าวหน้าอย่างมั่นคง และได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน การงาน หากได้ทำงานในสายอาชีพที่ชื่นชอบ หรือมีความถนัด จะได้รับการส่งเสริมเป็นพิเศษจากผู้บังคับบัญชาและคนรอบข้าง ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในองค์กรที่มั่นคง แม้จะมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย คุณก็มีศักยภาพที่เพียงพอในการรับมือกับความวุ่นวายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือเดินทางไปอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ การเงิน รายจ่ายค่อนข้างสูงในวันนี้ ทั้งค่าผ่อนบ้าน ค่าประกัน หรือค่าซ่อมรถยนต์ ทำให้เกิดความกังวลใจเป็นบางช่วง อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ จากการลงทุนในทองคำ หรือจากการเสี่ยงโชคด้วยตัวเลข ซึ่งจะเข้ามาช่วยให้สภาพคล่องดีขึ้น และสร้างความอุ่นใจได้อย่างมาก ความรัก สำหรับคนโสด มีความขัดแย้งกันในใจ ระหว่างความหวังที่จะได้พบรักที่ราบรื่น กับความกลัวที่จะต้องผิดหวัง ทำให้ยังไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใคร ส่วนคนมีคู่อาจเผชิญกับปัญหาที่สร้างความร้าวฉานได้อย่างไม่คาดคิด ซึ่งบางคู่อาจถึงขั้นต้องเลิกรากันไปได้ ในทางกลับกัน บางคู่ก็มีความสุขกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การมองหาเรือนหอ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพกายให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันโรคมะเร็ง อาหารเป็นพิษ โรคเกี่ยวกับหัวใจ ความดัน กล้ามเนื้อและข้อต่อ นอกจากนี้ยังต้องระวังอาการปวดกระดูก หรือเป็นลมได้โดยไม่ทันตั้งตัว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความวิตกกังวลที่เกิดจากภาระรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง และปัญหาความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ โดยที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่ดี การงานมีความก้าวหน้า ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่จากการลงทุนทองคำหรือการเสี่ยงโชค สิ่งที่ไม่ดี มีรายจ่ายสูง ความสัมพันธ์อาจมีปัญหาหรือถึงขั้นเลิกรา ต้องระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจ กล้ามเนื้อและข้อต่อ คำแนะนำ วางแผนการเงินอย่างรัดกุม หากมีอาการเจ็บป่วยควรรีบปรึกษาแพทย์ การทำบุญถวายสังฆทานหรือกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์จะช่วยเสริมดวง แนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ในด้านการเงินควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบและรัดกุม แม้จะมีโชคเข้ามาก็ไม่ควรประมาท สำหรับสุขภาพ หากมีอาการผิดปกติ ควรรีบปรึกษาแพทย์โดยทันที การเสริมดวงชะตาสามารถทำได้ด้วยการไปไหว้พระตามวัดสำคัญที่กล่าวไว้ หรือทำบุญด้วยการถวายสังฆทาน เพื่อช่วยพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดี